ไม่เขียนยากดอก
หาศูนย์ก็ซื้อมันบอก
เออ
เขียนมาแล้ว
มันบอกหาศูนย์เด้
สาธุ แน่แน่แน่นั่งดีๆไข่ยังป่วย ให้มันเศร้ามันสวงเลยเอาบุญ
ว่าอันที่เพิ่นได้หยัง เพิ่นเสี่ยงอันนั้นเพิ่นได้หยัง
นั่งฟังบุญฟังท่าน เออ
ใช่
เอาไปท้ายไปตัวเนาะคุณแม่ ร้านเพิ่มพูนพาณิชย์บ้านยางสวรรค์หนึ่ง พันกอง แม่วัง เจ้ามาแล้วตี ไปยังว่าอยู่ก็คือต่อเจ้าอยู่ห้วยก็ได้ใบจังสีมาบัดนี้หมู่เด็กน้อยไปใส่เบิด
ว่าไม่อยากได้หมอนกับหมอนมาอย่าดูว่าขอบคุณแต่ว่ามีหมอน
เอาถือขึ้นไหม หาหมักไม้หมักไหลมาใส่หอกฐินเด้อแม่เด้อหาขออันกล้วยบ้านเปียน้อยแน่ เอามาแขนแน่กล้วย ว้าย ว้าย จะจิไปเกี่ยวคักแต่เขา อ่าคุณร้านพอเพิ่มพูนบ้านยางสวรรค์ นายเจริญสาริกุลแม่หนูทิพย์สาริกุลพร้อมครอบครัวหนึ่งพันบาท ห้าร้อยนี่ของ แม่คำปน ห้าร้อยกอง อันนี้ของคุณแม่สมหวังวลัยศรี หนึ่งพันกอง อันนี้ของแม่ยี่แอม ความครอบครัว เท่าไหร่ล่ะเออยกเกิน
ร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
หนึ่งพัน
ยี่สิบเอ็ดบาท
ยี่สิบเอ็ดบาทเออเอา เอามา อืม ว้ายบ่แล้วดอกสิแล้วจังได้มันแล้วว่าเป็นดอก
ถามว่ามันมื้ออื่นซั่นเด้
เออเมื่อใดก็ดีเบิดเรามาโลดเถาะ อันนี้พอพอหยัง พ่อ
ก่อส่วน
พ่อส่วนแม่ แม่ม หนึ่งพันกอง อืม อันนี้พอพันโล่งอุ้ย อยู่ไพ่กับแม่สำราญอยู่ไพ่หนึ่งพันกอง เออหากล้วยมาจากสิบเขี้ยน มาแจกเอื้อนพากันซื้อกล้วยมาแจกกันเด้อ ซื้อกล้วยมาแจกผู้ละเขี้ยเอาตองผู้ใดมีตองตัดตองมา ยินมาถึง
ผักกาดหลวงเด้อนี่ได้เจ็ดสิบบาทเมื่อวานนี้
ไป โอ้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวเด้ออันนี้เจ็ดสิบบาทนี่
ได้ถุงบ่
เงินลงทุน เจ้าไปหาซื้อกล้วยมาจากหาเขี้ยเด้อเจ้า เอาไม้ผู้เฒ่าห่อข้าวต้ม หมื่น หาตองมานำ บ่มีเงินก็ซื้อกล้วยมา อ้าวแม่ครู่เร็วๆทาลาคนสวยอยู่ปุ่นนี่
ดาราคนสวย
จะได้รับพร ว้าย
บุญก็ได้มีออก
สูจะได้มากส่งกูปันโอ้ยเจียละ มายับมาย่อยอยู่แถวนอ กูติเศร้า เกิดมาจะมันมีบุญหลายสายเงา เงินค้ำกำเจียวออกจากถงหมดปันงัวเป้าหลด ถามดีก็ได้ถามหายก็ไล่ด้าว เศร้าเด้อบัด เศร้าเด้อเศร้าเด้อ อืมอืม อ้าวต่อไปเชิญตั้งใจตรวจน้ำรับพรเฝ้าไปเกี่ยวเข่าเอาเงินมาเฮ็ดบุญเฝ้าขายเด้ออย่าไว้เด้อเข่า ฝากก็บ่เป็นตาฝากดอกยาก ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังบัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนระโสยะธามะเน โชติระโส ยะธา วิวัฏันตุสัพพะโล โค เวนัสตุมาภวัตวันตลายโย สุขี ทีขายุโกภวะอภิวัน เวสนิจังวันตาปัจจายโน จัต โล ธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ วัฏวายานามาทายานามันธนายานาวิโภสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสาทิติยายาปนายา วิอิงสุปราติยาพระมจริยานุขหายา
อิติปุรานัน
จะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนาวจตาจะพาสุวิหารโลจาติ
นะโม
ยะสถานิตุมหิกรังมัญญทาน อ้าวผู้ใดเฝ้าก็ไปผู้ใดบ่เฝ้าก็อยู่กินข้าวกินน้ำซะก่อน มื้ออื่นก็หาตองหากล้วยออกมา เอามาแล้วก็มาแจกกันเอาไปห่ออยู่เฮียน เด้ออย่ามาเกิดต่อบอกท่านนายกแน่ล่ะคุณแม่คุณนายนายก เอาผ้าไหมมาใส่บุญกฐินให้น้ำแน่ เอาไหมใหม่ๆผ้าแพรใหม่ๆน่ะมาใส่แน่ดีกว่าเด็กน้อยลักเอา เงินใบใหม่ๆหมดน่ะนะ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดใกล้ละเด้อมื้ออื่นก็เตรียมสิ่งเตรียมของมาใส่หอกฐินฮะ เออเก่ามาแต่แห่น้ำเพิ่นผุนละเอามาตั้งหอกฐินเขาจะเขียนชื่อไว้ดอก ของพอ เฮ็ดหาเมเลิศก็หูบแล้วออกมาซื้อหมอนซื้อหยังออกมาจักหน่วยสองหน่วยก็ได้ดอกอย่าซื้อมาหลายเด้อขี้ข้านเอาไว้ ซื้อหมากไม้หมากไหลมาเด้อมาหอยมาแขน อย่าลืม